ดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านอีเลิศ พองหนีบ วังยัง ทุกท่าน วันนี้พวกเราคณะลิเกบ้านอีเลิศ คักเติบตัวเผิน จะมาเผยแพร่วัฒนธรรมการละเล่นพื้นบ้านทั้งหมดสี่ภาคของไทย ในเรื่องลิเกสี่ภาค คนไหนลือ คือพระเอก พบกับฉากแรกของเราได้เลยค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีเจ้าเออ
น้อง
โอ๊ย อะไรกันคะเนี่ย ออกมาแย่งกันร้องทำไม
อ้าวลิเกก็มาเยอะอย่างนี้ล่ะครับอ้าวไหนว่ามาสี่ภาคเห็นแค่สามภาคเอง
เอาคุณภาคไหนล่ะคะ
ภาคกลางอ่ะเฮ้ย
แล้วแว่นล่ะ
เหนือเจ้า
อ้าวแล้วนี่
ไทยเมืองเลยภาคอีสาน
ก็นี่ไงคะ หนูภาคใต้นี่
ไม่สนใจแล้วผมมาก่อนผมภาคกลางผมต้องร้องก่อน
ไม่ได้ผมมาจากเหนือ ผมต้องร้องก่อน
อะไรกันนักกันหนา จะแย่งกันทำไม โอระน้อยลอยออกกันสิ ใครชนะได้ร้องก่อน
โอเค สมานฉันท์ โอละน้อยลอยออก
โอละน้อยลอยออก
อ่ะออกไป ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ปากกระเป๋ายิงชบวายเราชนะได้ร้องก่อน <laughs> ผมคือยอดชายปฏิวัติ มายืนน่ารักบนเวทีมีฟ้ากำหนดอยู่ในตำนานผมเชี่ยวชาญอื้อฉาวก็เพราะไม้เท้าอันนี้
พระเอกที่สองน่าสงสาร ผมชื่อสายทานลำน้ำ ผมเรียนวิชาชุ่มช่ำเรื่องดำน้ำอ่ะไม่เคยหนี พระเอกเรื่องนี้คนไหน
ให้ท่านลองทายดูทีเตรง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 มีนามว่ายอดชายปฏิวัติมีไม้เท้าวิเศษ
ข้าพเจ้ามีนามว่าสายทานลำน้ำ มีแว่นตาวิเศษ
เอาละวันนี้เราก็ได้ร่ำเรียนวิชาเสร็จแล้วเรากลับบ้านกลับเมืองกันเถอะ
โอเค
คิดเสร็จสำเร็จพันทันใด
เฮ้ยเฮ้ยสูสิไปไส
เอ้าลิเกเขาร้องเสร็จแล้วก็ต้องเข้าโรงเลยอ่ะ
เข้าจั่งใดข้อยยังบ่ได้ร้องเทื่อ
เอ้าแล้วตอนเขาร้องไปไหนมา
ก็ยืนท่าสู้ร้องนี่แนว
อ่ะงั้นร้องเลย
เออเออเออ
Oh my god! No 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 นี่มันลิเกนะคะ ไม่ใช่หมอลำ
ข้าพเจ้ามีนามว่า ปฏิวัติ มีไม้เท้าวิเศษโคนชี้ตายปลายชี้เป็น
ของเราดีกว่า มีหน้ากากวิเศษสามารถดำน้ำได้ถึงสิบชั่วโมง แต่ไม่น่าเชื่อ เมื่อวานข้าดำน้ำได้ถึงสิบห้าชั่วโมง
ฮะ เพราะหน้ากากของท่าน
เฮ้อติดอวนปลาทู
เอ้า แล้วท่านมีอะไรบ้าง
อะไรอ่ะ ภาษาไทยเรียกว่าสากกระเบือ ภาษาอังกฤษเรียกว่าสากกระเบือ เป็นลูกดอกธนูวิเศษของข้า
ลูกดอกธนูวิเศษมันจะยิงเข้าเหรอ
ไม่เข้า แต่จุก
และในขณะนั้นเอง สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น มีนกยักษ์คาบผู้หญิงนางหนึ่ง บินผ่านมา
นกยักษ์คาบผู้หญิงมา
ฮันเดเฮ้ยใจเย็นๆเพื่อน เดี๋ยวเฮาสิยิงนกตกลงมาเอง
โห ไอ้บ้า ทำไมไม่ยิงให้มันสูงๆเล่า
โอ้ย สมอง เข้าสมุดเอาเนาะ เฮายิงถึกนกแล้ว แต่ผู้หญิงตกไปทะเลเฮ็ดจั่งใดดีล่ะ
มาซอยปีแน่ ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตาย
เออ เย่ท่านลืมไปแล้วหรือว่าข้ามีหน้ากาก เดี๋ยวข้าลงไปช่วยนางเอง
และในขณะนั้นเอง สายธารได้ลงไปงมผู้หญิงขึ้นมาจากทะเล
ท่าน ข้าช่วยแม่นางขึ้นมาได้แล้ว แต่น่าเสียดายแม่นางตายแล้ว
ตายแล้วสันเป่าตุ๊ด
ไม่ใช่นก ไอ้บ้า เอางี้ เรามีไม้เท้าวิเศษ เดี๋ยวเราเอาไม้เท้าชี้ให้แม่นางฟื้นขึ้นมาเอง หลบไปไอ้แว่น โอมฟื้น
ปาดงามเด้
ว้าวสวยมาก
โอ้ย พี่น้องเฮ้อ อีกแล้วนะครับพี่น้อง น้ำข้าวก็มีอยู่ถ้วยเดียว โอละน้อยลอยออกกันสิ ใครชนะได้จีบนางก่อน
โอเค
โอละน้อยลอยออก
อ่ะ ออกไป
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชบ ว้าย ชนะได้จีบก่อน
เชิญ
หลบไปไอ้แว่น จะจีบแบบบทกลอนให้ดู ยามแรกรัก รักรื่น ชื่นวิญญา
อีอะอ่างอะอุ่น เอิดอ้า อาอดไอ
ยามฮะ ยามชังมืด เหมือนดั่ง ยามราตรี
อีอูดอาด อูดอู้ อูอูอู
เฮ้ย อัดแอล ไอ้แว่น ดูท่าทางแล้วนางจะชอบผู้ชายภาคเหนือ ไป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 
อยู่แล้ว ท่านจีบอะไร โบราณเหลือเกิน ดูเราดูเรา โอ้นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไม หันมาไกลๆสิ จะอายไปไหนกัน
โอ๊ยไอเอาโอ๊ยไอเอาเอาโออัน
โหลโหลเช็คไมค์หน่อยครับ
โอ้ยสนอ สุ่มซอกล่าวเอ้ย จีบไม่ยิ่งนะต้องจีบด้วยเพลงซอ สุ่มปอบ เบิงเบิง พี่จะจีบน้องด้วยเพลงซอนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่เป็นซออู้ น้องเป็นซออี้ มาเรามาเทียบเสียงดู
อะโออะโออะโอ
โอ้ย มันบ่แม่นไม้ อูอูอู
อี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 
อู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 
อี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 
นั่นว่าแล้วขนาดลองเสียง ก็เข้ากันแล้วเนาะ
อ้ายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่
อาอักอืออันอาอ อันอองออักองออาเอา
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยุงอ้ายมันนกเจ้า
เอาอาเออาอาอาเอาแองอนแองเอาเอาอนอืออัน
อืมชัดแล้ว อีเบ้เราว่าท่านเอาผู้หญิงไปดีกว่า
ไปเถอะ
No no
บัวบัว โอ้ยไออองแองอัน
ไอไอแองไอเอา
ไออออะเอ็นอัวเอานางบอกว่าใครหล่อมาเป็นผัวนาง
ฮือไผรอเป็นพ่อนางว่าซาน เบิดคณะก็มีเฮารออยู่ผู้เดียวแหม อย่าอย่าอย่าเรียกเราเลยแม่นาง
โอ้ยไออีเอ
แปว
โอ้ยอ่อนอีออ
ไม่เอาไม่เอาตายดีกว่า
โอ้ ไอ L I N I I N I I N
เรียกเจเหรอคะโอ้ตายแล้ว my god ไม่เอาไม่เอานะ อยากตาย อ้าย
เออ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 
เดี๋ยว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 ทำอะไรคะ
อาศัยเพี้ยนตายเออ
ปาโท ขนาดตายยังอาศัยเพื่อน
ก็ตายก่อนเออเย้
ไออดเอยอ่ะ ก็เพราะนี่ไง เขามีไม้เท้าวิเศษ โคนชี้ตาย ปลายชี้เป็น อ๋อ I E N อืนอืนอืน
อืม ไอ้แว่น ไอ้แว่น ไม้เท้าอยู่ไหน
ไง
เอามานี่ เอามานี่
ไอ ไอไอแอะ
เฮ้ย ตายก็ดีละ ไม่มี แล้วกลับบ้านกลับเมืองกันเถอะ
แล้วแม่นางนี้ล่ะเฮ็ดจั่งใดดี
ก็ปล่อยให้ตายอยู่นั่นแหละ ว้าย
มาซอยปีเน่ ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 เน่ไอจิกาจิกาโนโนปูนี่ปี